หากร่างกายเปรียบดังเครื่องจักร และเชื้อเพลิงที่ใช้ขับเคลื่อนเปรียบดังความสุขในชีวิต คุณเติมเชื้อเพลิงให้กับชีวิตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เช้าตรู่วันอาทิตย์ ผมเริ่มต้นทริปนี้ที่สถานีรถไฟเนินมะกอก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมเชื้อเพลิงแห่งความสุขของผมที่เหลืออยู่ติดก้นถัง
ผมจะเดินทางไปชุมชนวัดพระปรางค์เหลืองครับ ต้องเดินทางไปยังไงครับ
นั่งรถรับจ้าง มอไซค์รับจ้างนะครับ ไปในเมืองได้เลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ชี้ทางสว่างให้ผมพร้อมเดินทางต่อสู่เป้าหมายของทริปในวันนี้ ผมพาร่างกายที่มีเชื้อเพลิงอยู่น้อยนิด เดินทางออกจากสถานีเนินมะกอกกว่า สิบห้า นาที ก็ถึงเป้าหมายของทริปเติมความสุขนี้ กับชุมชนวัดพระปรางค์เหลือง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อผมมาถึงชุมชนวัดพระปรางค์เหลือง ก็ถูกต้อนรับด้วยตลาดปางเสด็จที่มีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชนเรียงรายให้ได้เลือกสรรอย่างหลากหลาย และมื้อเช้าของผมในวันนี้คงต้องฝากท้องไว้กับชุมชนวัดพระปรางค์เหลืองแล้วล่ะครับ หลังจากอิ่มท้องไปกับของอร่อยจากชุมชนวัดพระปรางค์เหลือง พร้อมบรรยากาศยามเช้าของที่นี่แล้ว ห่างจากตลาดปางเสด็จเพียงไม่กี่ก้าว ก็จะพบกับสถานที่ที่เป็นอมตะกับความทรงจำ นั่นก็คือแพท่าน้ำรับเสด็จ
ครับและประวัติของแพนี่เป็นยังไงครับ
แพท่าน้ำแห่งนี้นะคะเป็นแพท่าน้ำรับเสด็จรัชกาลที่ห้าตอนเสด็จประพาสต้นครั้งที่สองนะคะท่านจะขึ้นตรงมุมขวานี้
อืม
แต่เดิมเลยเนี่ยไม่มีรั้วไม่มีรั้วไอ้สเตนเลสอันนี้นะคะเราก็มีแต่หลังคามีโครงมีอะไรอย่างนี้และแพท่าน้ำแห่งนี้เป็นที่รับเสด็จถึงสองครั้งด้วยกัน
อ๋อ
เบื้องหน้าของผมนี้คือองค์พระปรางค์เหลือง
พระปรางเหลืององค์นี้นะคะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ความสูงประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ
อืม
อันนี้แล้วก็งบประมาณในการสร้างนี่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านกว่า
โอ้โห
นะคะ แต่เดิมเลยเนี่ยเรามีว่าพระปรางเหลืององค์เก่าอยู่ตรงริมน้ำนู่นแต่ตอนนี้เหลือแต่เป็นมูลดินธรรมดา
อืม
ทีนี้ คนมาก็บอกว่าเอเราชื่อวัดพระปรางเหลืองแต่ไม่มีพระปรางเลยเพราะองค์เก่ามันชำรุดหมดแล้ว
แล้วเอามาสร้างใหม่อยู่ตรงนี้
ฮะอันนี้สร้างใหม่ตรงนี้ สร้างพระปรางเหลืององค์
แล้วแบบนี้มีงานประจำปีไหมครับ
งานประจำปีเราจะมีนะคะงานประจำปีของเรานี่จะมีวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ซึ่งเป็นวันที่รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จประพาสต้นมาที่แพแห่งนี้วันที่
อ๋อ อืม
สิบ เอ็ด สิงหาคม
สิบเอ็ดสิงหาคม
ฮะทีนี้สิบสองมันก็เลยพ่วงต่อจากวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งเราจัดมาเป็นประจำทุกปี
แล้วสถานที่ต่อไปเราต้องไปที่ไหนต่อครับเมื่อว่า
เดี๋ยวเราไปชม
มาที่ที่นี่แล้ว
วิหารหลวงพ่อโตกัน
อ๋อโอเคครับได้
การได้พูดคุยกับคนในสถานที่และเวลาที่เหมาะสม บางครั้งก็สร้างความสุขให้เราได้มากขึ้น คุณพี่ตู่พาผมเดินเลยมาที่วิหารหลวงพ่อโต ที่ประดับด้วยเครื่องสังคโลกอย่างสวยงาม
อันนี้วิหารหลวงพ่อโต คำว่าวิหารหลวงพ่อโตเนี่ย เขาบอกว่า ใครมาก็คิดว่า คิดว่าเป็น หลวงพ่อโตพรหมรังสีนู่นที่ในกรุงเทพแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่นะคะ
ใช่ใช่ครับ วิหารนี้เพิ่งมาบูรณะหรือว่ายังไงครับ
ใช่บูรณะเมื่อประมาณ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ กว่า
คือวิหารนี้มาพร้อมกับองค์พระปรางไหมไหมครับหรือว่าเพิ่งมาสร้างทีหลัง
วิหารองค์นี้เนี่ยแต่เดิมเลยเป็นโบสถ์เก่าแล้วมั้ง
เป็นบทเก่า
โบสถ์เก่าสมัยก่อน
อืมแต่ก็ถูกค้นพบพร้อมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาถึงที่ชุมชนวัดพระปรางค์เหลือง สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือ การได้ไหว้สักการะหลวงพ่อเงิน เพื่อเสริมสร้างเป็นสิริมงคลกันนะครับ สถานที่นี้มีเวลาที่เป็นอมตะกับความทรงจำอยู่มากมาย ทั้งหมดคงจะเป็นภาพของความสุขที่ไม่จำเป็นต้องหาคำจำกัดความว่าชุมชนวัดพระปรางค์เหลืองซ่อนอะไรไว้บ้าง ก่อนที่ผมจะมาสัมผัสด้วยตัวเอง ผมก็ไม่เคยคิดว่าจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทางผ่านของการเดินทางสู่ภาคเหนือ จะทำให้ผมได้พบกับเชื้อเพลิงเติมความสุขที่มากมายอย่างนี้ มีคำกล่าวที่คุ้นหูว่า สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น คงจะจริงถ้าทุกคนได้มาสัมผัสที่ชุมชนวัดพระปรางค์เหลือง อำเภอพยุหะคีรี จังหวัดนครสวรรค์นี้ด้วยตัวเอง สุขใจที่ได้มาที่นี่จริงๆครับ